เอาเป็นไรครับ
สงสัยสาวทิ้งอ่ะ
นายไม่เข้าใจหรอกว่าคนอกหักอ่ะเขารู้สึกยังไงอ่ะ
เป็นไร
เป็นไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เข้าใจดิแล้วก็อกหักอยู่เหมือนกันเนี่ย
เรามีตัวช่วยนะอยากลืมความเศร้าไหมล่ะ
อยากดิทำไงอ่ะ
ตามมาดิ
เฮ้ยวันวาเลนไทน์ปีนี้ใครมีคู่แดดแล้วบ้าง
ยังไม่มีเลย
ผมก็ไม่มีอ่ะ
เอานี่พวกนายไม่มีกันเหรอ
เอ้านั่นแหละเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
เสียงอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
บ้าเสียงอะไรไม่เห็นมี
ฝาดว่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เราก็ได้ยินนะครั้งนี้
พวกนายเป็นอะไรกันไหนเสียงอะไรไม่เห็นได้ยินเลย
แต่นายได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ได้ยินเฮ้ยอันอันนี้ได้ยิน
ได้ยิน
เสียงชัดมาก
ใช่
ใช่
ใครอ่ะ
มีพลังงานบางอย่างหรือเปล่า
เราว่าตรงต้นนู้นอ่ะ
ไปหา
ต้นไหนต้นไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเงาเห็นปะเห็นไหม
เห็นแล้ว
อ้าวใครเลยผู้ใดเนาะเอาเป็นไรครับ
ก็ร้องไห้อยู่นี่ไงไม่เห็นเหรอ
แล้วร้องทำไม
สงสัยสาวทิ้งอ่ะ อย่าไปเสียใจเลย อย่าไปเสียเวลากับคนที่ไม่เห็นค่าเราเลย
จริงเหรอยังหรอ
นายไม่เข้าใจหรอกว่าคนอกหักอ่ะเขารู้สึกยังไงอ่ะ
เป็นไร
เป็นไร
อะไรอ่ะ
เข้าใจดิเข้าใจดีเลยแล้วก็อกหักอยู่เหมือนกันเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไร
โอ้ยร้องเพลงอะไรกันนักหนาเนี่ยโอ้โห
อ่าเขาไม่ได้ร้องเพลงกันเขาร้องไห้อยู่ดูดิ ไม่เป็นไรเอ้า
อับดุลนายอกหักจริงเหรอเนี่ย
จริงเนี่ย
เฮ้ยอ่ะอกหักกันเหรอ
ใช่ใช่อกหักกัน
เรามีตัวช่วยนะอยากลืมความเศร้าไหมล่ะ
อยากดิทำไงอ่ะ
ตามมาดิ อืมซื้อซื้อที่ไหนเนาะอายุก็ไม่ถึง
อ่าครับพี่แล้วก็เรื่องงานที่ติดต่อไว้นะครับ
อ้าวคุณลุง
โอเคครับพี่ยังไงขอบคุณมากครับ
พี่ครับ
อ้าวว่าไงน้อง
พ่อผมติดเหล้าครับแล้วเขาให้ผมมาซื้อ
แล้ว
อายุผมไม่ถึง
แล้วเกี่ยวอะไรอะพี่อะ
ผมฝากพี่ได้ไหม
เฮ้ยพี่ซวยไปด้วยเปล่าน้องอายุยังไม่ถึงเลยถ้าพี่ไปซื้อมาให้น้องพี่ก็ซวยอะดิ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่มีใครรู้หรอก
แล้วพี่จะซวยป่ะเนี่ย
ไม่ซวย
แน่ป่ะ
ชัวร์
จริงนะ
จริง
โอเค
แล้วก็พี่โซดาสองโค้กหนึ่ง
โซดาสองโค้กหนึ่ง
ครับ
เงินอะ
เดี๋ยวผมโอนให้
อ่าโอเคได้ เดี๋ยวแต่พี่ไม่ซวยแน่นะ
ไม่ซวยครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์
โอเค
เดี๋ยวผมให้พี่สองร้อย
จัดไป
โอเคครับผมครับ
A few moments later.
น้อง
อ้าวพี่
พี่ซื้อมาแล้ว เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นไรน้องพี่เก็บยอดเรียบร้อยแล้ว
เก็บยอดอะไรของเขาเดินแปลกมาก โซโซโอ้โห มาบอกว่าเก็บยอดที่ไหนได้ดอยเหล้านี่นะ อ่ะมา นี่แหละ item แก้ความเศร้า
โอ้ย
แล้วอีกถุงหนึ่งคืออะไรอ่ะ
ถามว่านี่อะไรมีแต่น้ำไม่มีแก้วจะกินไงล่ะ
อ้าวแล้วทำไมมันมีแค่สามแก้วอ่ะ
เอาก็เนี่ยคนอกหักสองของเราหนึ่ง
อ้าว
ก็ เนี่ยแบ่งๆกินแล้วกัน วันไหนที่เศร้าอ่ะก็แค่เปิดขวดเนี่ย
เฮ้ย หืมตอนนี้มันเหล้าเนี่ยเราไม่เอาดีกว่า
เอานะ ลองก่อน ไม่ชอบก็ไม่ต้องกินไม่เป็นไร
โหใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ลองก่อน ชอบไม่ชอบค่อยว่ากัน ความแรงของเหล้าอ่ะยังไม่เท่ากับความเศร้าของใจคนหรอกเพื่อน
แต่ว่ากินเหล้ามันผิดศีลห้านะ
สุราเมระยะปะทะโซดารู้จักเปล่า
เฮ้ย
โอ้อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอาชน
เฮ้ยไม่ดีหรอกพี่ดื่มเลย
กินเหล้าตอนเศร้าเจ็บสองเท่านะเพื่อน
นายจะกินจริงดิ
อยากหายเศร้าไม่ใช่เหรอ แก้วเดียวไม่เป็นไรหรอก
แก้วแรกไม่เป็นไรอ่ะแต่แก้วต่อไปอ่ะเดินเซตกคลองนะ
ลองหน่อยแล้วกัน เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น เฮ้ยจริงๆเต็มคาราเบล
เป็นไรอ่ะ
หืมมันอร่อยตรงไหนเนี่ย ขมมากเลยโอ้โห
เรามีวิธีนะกินง่ายกว่าเดิมอ่ะ อ่าจับไปเลยครับแบบเข้มๆเข้มๆมาเลยแบบกินง่ายแบบเข้มๆโอ้โห ลองดูใหม่ดิ ดีขึ้นไหม
อืม ใช้ได้อยู่ดีเลยอ่ะ ดุนลองป่ะ
ไม่เอา เรายังอยากเศร้าอยู่สีสันของชีวิต
โอ้นายนี่สุดยอดเลยนะอับดุล
แปลกคน อย่าไปสนเลยพวกแก๊งฟันน้ำนมอ่ะกินกันต่อดีกว่า
อืม
กลับไปดื่มนมแม่ไป โตแล้วเข้ามาวงนี้นะจ๊ะ
อืมท้าทายใช่ไหม
เฮ้ยอับดุลนายจะกินจริงเหรออย่าเลย
อับดุลอย่าเลย
มา
นึกว่าจะแน่เด็กน้อย อ่ะ เรามากินกันต่อดีกว่า หมดแก้ว
เมาให้สุดเลยอยู่ที่ตับแข็งเลย
ให้มันรู้ไปดิว่าตับกับหัวใจอะอะไรมันจะแข็งกว่ากัน
เหมือนล่อ เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง
อยู่ที่นี่น้ำตาก็ไหลมาเอง
ได้ ยิ่งตดยิ่งเหม็นยิ่งดมยิ่งจะอ้วก โซดาที่ผสมเหล้ายังไม่ขมเท่ากับเธอทิ้งเราไปเลยอ่ะ
โดนเทแล้วไง
อ๋อ
เติมใหม่ก็เต็ม
ขอแบบเบียวๆขมๆได้ไหมอ่ะเพราะหวานไปเธอก็ไร้ความรู้สึก
ดีนะที่นายไม่ได้ดื่ม
รออะไร
เมาแบบนี้ก็ดีนะ ให้เราดูแลเราให้เขาดูแลเธอ
เราพูดอะไรเนี่ย
อาการหนักกว่าเดิม
เออขอโทษ ลืมเลย
โอ้ กินหมดขวดจนได้
มันกันดีกว่าก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแฮมอยู่กันนะแฮม ดาก้าช่วยหน่อยดาก้าดาก้า
ไม่เมากันเลยแฮม เฮ้ยแฮมใจเย็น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 
อืมดูสภาพดิเป็นขี้เมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวว่าเราเป็นคนขี้เมานะเราเป็นคนขี้เหงาที่คอแห้ง
น่าเบื่อจริงๆเลยพวกเนี้ยเมาแล้วเลื้อน
แล้วกอนไปไหนอ่ะเมื่อกี้ยังเห็นเต้นอยู่กับแฮมอยู่เลย
ไม่รู้อ่ะซ่าซ่าซ่า
เออนั่นสิกอนไปไหนอ่ะ เฮ้ยนั่นไงกอน
เอ้ยน้องสาว ไปไหนจ๊ะ น้องสาวไปไหน
ทำอะไรอยู่ก่อน
อืมจีบสาวอยู่ไป เนี่ยสาวสวยประจำอำเภอเลยเนี่ย
เออเข้ากันดีเนี่ย
จะมาแย่งสาวฉันใช่ไหมฮะ มาเนี่ยมา เอามา
ดาก้าตุลา
ใจเย็น
เราเบื่อแล้วนะเราขอกลับบ้านก่อน
เออ
ไป
ไปด้วยไปด้วย
ไปดิไปดิ
จีจะ
เอ้ย แฮมอืม เป็นไรป่ะ อ้าวเฮ้ยเป็นไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยแฮม แฮม เห็นไหมเมาแล้วมันดีตรงไหนเนี่ยต้องมาหิ้วเนี่ย ลุกมาลุกมา
ขอบใจมากนะเด็กน้อย
ไปนอนดีกว่า
ไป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 กันไป
จอย เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจเลยเหรอเนี่ยทีนี้โอ้โห
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกันอยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไปออกมาลองออกมาลุยออกมาคุยทำได้เต็มใจอยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหนก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย